มึงปัญญาอ่อนไม่ควายเขาเล่นแก๊งไอ้โง่มึงพูดดิควายกูให้พูดแล้ว อ้าวพูดดิสัตว์ขอพูดได้นะไอ้สัตว์ขอพูด
มันจะกลับสีดำได้ป่ะมันกลับไม่ได้ใช่ป่ะพี่
ถ้าเกิดกูให้เดานะมันจะใส่สีเทาไปร้านลานน้องเชค มึงไม่ต้องแอคไอ้ควายตัวกากเลยมึงไอ้เหี้ยโตไอ้โง่ไอ้ควายไอ้เหี้ยกระจอกไอ้เหี้ยแก๊งมึงอยู่ไหนวะไอ้ควายแก๊งมึงแพ้กูแล้วไอ้โง่สูตรขาวคุยอะไรมั่นใจคุยอะไรไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยฟอร์มใส่สูตรขาวไอ้เหี้ยเลื้อนๆเนี่ยมึงไม่ต้องใส่หรอกสูตรไอ้ควาย กูมาหากูมา10มา10มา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 
พอแล้วพี่พอแล้วไอ้
มันรู้กูเก่งมันเอากูก่อนนะ
หลังบ้านเอาไฟไหนไปหลังบ้านดูดีๆนะดูดีๆนะ
ไม่เหมาะตรงนี้ไม่
ไอ้ชนได้ป่ะขึ้นมาได้ป่ะขึ้นมาเลยขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมามึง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 ขึ้นมา
ชนได้ชนได้ฆ่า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 ได้มันหนีมันหนี
มาฆ่าได้ฆ่าไปไป
เอาเพื่อนก่อนเอาเพื่อนก่อนเอาเพื่อนก่อน ชิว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 
ยิงหน่อยยิงหน่อย
สวยเพื่อนดึงไปดึงไปดึงไปเย็นดึงไป
สวย
ดึงศพมาดิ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 
เอาศพกูมาด้วยดิเพื่อน กูตายเพื่อน
ชุบเพื่อนดิชุบเพื่อนตรงกลางดิชุบเพื่อนตรงกลางดิชุบเพื่อนตรงกลางดิชุบ
ไม่ตายโคตรเยอะไม่ตายโคตรเยอะไม่ตายโคตรเยอะ
กางเกงแดงตอนไหนเอ็มดีตอนไหนเอ็มดี
ดึงไปดึงไปเลยดึงไปเลยกูเลี้ยกูเลี้ยดึงไปเลยดึงไปเลยกูเลี้ย กูเลี้ยกูเลี้ยกูเลี้ยชุบเพื่อนดิชุบเพื่อนดิน้ำเดียวเพื่อนดิเพื่อนดิชุบเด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 ชุบเพื่อนไหนลีได้ลีได้ลีลีลีไปอีกลีไปอีก
ดึงให้หน่อยดึงให้หน่อยเดี๋ยวตีให้เดี๋ยวตีให้เดี๋ยวตีให้
ลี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 
โดนซ้ำโดนซ้ำฟรีโดนซ้ำฟรีโดนซ้ำ
ดึงศพมาดิมึงดึงศพจากมือ
ดึงศพดึงศพดึงศพ
จากมือมันดิ
สวยตายหมดป่ะตรงนั้นอ่ะ
เขียวปืนหน้าผาดเขียวปืนหน้าผาดเขียว
กูอยู่จุดสูงสุดของพวกมึง
ในนี่แดง
มันล้มมันล้มมันล้ม
อย่าเพิ่งดันขึ้นไป
รอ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 จับศพตายไปไหนเฮีย
กูแก้เอา
ไปช่วยแล้วไปช่วยแล้วเพื่อนไปช่วย
กลางไฟมันล้มปืนกลางไฟมันล้ม
ค่อยๆเล่นนะศพเยอะค่อยๆอย่าตายอย่าตายอย่าตายฟังกูค่อยๆเล่น อย่าตายอย่าตายศพมันก็เยอะศพมันก็เยอะค่อยๆเล่นนะฟังกูอย่าประมาท อย่าประมาท
แดงมึงไหว
กลางไฟปืนล้มกลางไฟปืนล้มกลางไฟ
ไม่ได้มันมีพอ
กูจะไปช่วยกูจะไปช่วย
อย่าประมาทอย่าประมาทอย่าประมาท
ผมล้มอยู่วิชั่นผมนะในกาไฟรีได้ปะ
กลางไฟไหวอยู่
ค่อยๆค่อยๆมึงเอาง่ายมึงอย่าตายศพเยอะแค่นั้น
มึงแก้ปืนให้ได้
ตาล้มตาล้มแก้ให้ตาหน่อยได้เปล่าคนนึง ไอ้ข้างหลังตาล้ม
ไปช่วยตอด
ค่อยๆนะค่อยๆกลืนนะค่อยๆค่อยๆนะห้ามรีบนะ
ปืนมันหน่อยได้ป่ะไกลๆหลังบ้านหลังบ้าน
เอาศพมาเอาศพมานี่มานี่
เอาศพไปเอาศพไปเอาศพไป
โอเคมันมีคนกำลังไปแป๊บนึงมัน
ไปบอลเลี้ยงโจหน่อยขวา
พีจอดิ
ปืนอยู่ฟิตปืนอยู่ฟิตปืน
โอเคโอเค
เราเลี้ยงอยู่เราเลี้ยงอยู่ใจเย็น
ยาวเลย
ไป
กลางไฟ
กูกาดให้กูกาดให้กูกาดให้
ค่อยๆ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 ไหว
กูไหลแล้วบ้างกูไหลกูเลี้ยงได้กลางไฟกูเลี้ยงได้กลางไฟกูเลี้ยงได้
แล้วกูกลับมาแล้วปืนสาม
ไหลได้ไหลได้
ถึงศพ
ปืนสามก็บอกครบมาปืน
ทิ้งเลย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 
ถึงโซ่
เออ
ขอคนนึงมาจับศพหน่อย
กูเลี้ยงให้กูเลี้ยงกู
กูจัดอยู่
กูเลี้ยงอยู่กูเลี้ยงอยู่
ชุบศพ
ไม่พี่จัดศพแบบให้เรียงกันดีๆเลยพี่ตั้ม
เออรู้แล้วรู้แล้วน้อง
ใจเย็นวีแล้ววีแล้ว
ค่อยๆค่อยๆน้อง
ก็ได้ใจเย็น
กระจอกไอ้ควายสัตว์ได้ยินบ้าน้องกูพูดอ่ะไอ้เหี้ย
หมดแล้วปืนตายหมดแล้ว
ค่อยๆค่อยๆสวยมึงทำอะไรคนเดียวอ่ะมึงทำอะไรคนเดียวเด็กเหี้ยเสียงดังควยเลยเด็กเป็ดไอ้ควายหนึ่งหนึ่งควายอะไรควายเล่นแกงไอ้โง่หนึ่งหนึ่งควายอะไรเด็กเหี้ยหนึ่งหนึ่งอะไรมึงไว้น้องหนึ่งหนึ่งอะไรหนึ่งหนึ่งอะไรหนึ่งหนึ่งอะไรน้องเฮ้ยหนึ่งหนึ่งอะไร
กูดูอยู่
กูไม่อยากด่าเด็กก่อนไม่เอาไม่เอาไม่เอากูไม่อยากด่าเด็กมึงไว้ก่อนเลย
พี่กะไอ้นี่ตีเพื่อนเฉยเลยเว้ยไอ้หัวแดง
ไม่ต้องไปด่าผมห้า
ท้าหนึ่งหนึ่งไอ้เหี้ยมึงปัญญาอ่อนไม่ควายเขาเล่นแก๊งไอ้โง่มึงพูดดิควายกูให้พูดแล้วอ้าวพูดดิสัตว์ขอพูดพูดได้นะไอ้สัตว์ขอพูดพูดได้นะไอ้สัตว์ได้ยินเปล่าได้ยินเปล่าไอ้ควายเก่งคนเดียวไว้ก่อนเลยควายทีมเวิร์กไม่มีเหี้ยแค่ไอ้แก๊งขยะไอ้ควาย
ตายตัวเดียววะพี่ตั้ม
กระจอกไม่ใช่กูไม่ใช่กู
พี่ตั้มพี่ตั้ม
พี่ตั้มก็เหี้ยกูอยู่หลังบ้าน
ฟรีแล้วตายตัวเดียวเลย
กูอยู่หลังบ้าน
มึงจะอยู่ไหนพี่ตั้ม
กีวอลเลนโคตรลั่นกูนอนดูอยู่อ่ะแล้วเอาไปสามหัว
กูถอดใจแล้วไอ้เหี้ยกูเซ็งละเมื่อกี้
ไหวไหว
ยิงปืนยืนครบสามปืนมันหายสองเลย
ยืนยิงเป็นพระเอกอ่ะ
เหี้ยโหดจัด
เดี๋ยวเชมเชมเชมด้วยเชมเชมไม่เชมไม่
ตอนนี้มันมีร้องกูบอกเลยไอ้เหี้ยผมไปนอนหลังบ้านศพเรา
เดี๋ยว
ไอ้คุยไอ้แม่กูโดนไปทีเดียวเพื่อนไม่อุ้มเลยสัตว์
ขอให้เที่ยวมีความสุขนะครับ
ไม่พร้อมกัน
วัดพ่อมึงไอ้ควายกูโดนยิงกันบ้า
คนอื่นได้ยินนะ
ใช่ใช่ใช่
ไม่ผมเปิดน้องเปิดมองอะไรมึงเฮียอะไรอะไร
จุ่ม หรือไม่จุ่ม
ไปที่เล่นมาเชสัตว์ร้อง
มอบแล้ว
มึงห่างมึงอยู่ห่างไกลจากกูเปล่าเพื่อน
ไม่ประมาทนะเพื่อน
คลีน
เก่งมาก
คลีนรีบนอน
ไอ้เหี้ย
มึงว่ามันจะไปใส่สีอะไรวะ
ฟังกูนะ
สีสีขี้
อย่างนี้มันจะกลับสีดำได้ป่ะมันกลับไม่ได้ใช่ป่ะพี่
ถ้าเกิดกูให้เดานะ มันจะใส่สีเทาไปร้านลานน็อตเชค
เออวะ
ไปพูดงี้โดนนั่น
ไม่
เอาก็กูอ่านใจมันออก
ใครนอนตายบ้างกูอยากรู้ว่าตอนนี้พวกกูตายเยอะในวอลมีกี่คนวะ
มี11 12
12 12 คน12 คน
แต่ศพมันก็เยอะแต่ศพมันศพเยอะแต่ว่าเพื่อนเกมมันดูได้เปรียบอยู่อะไอ้เกมมันไม่ได้ดูแบบจะตายหมดอะ
ไอ้เหี้ย
ไม่
มีช็อตหนึ่งอะกูเห็นมันถือศพเราไป3ศพ
ไม่ดีนะ เพราะว่าศพมันกระจายถึงเราได้ศพจริงมันต้องมีคนนึงที่จัดศพแบบว่าให้มันรวมกันนะพี่ศพกระจายแล้ว
ให้หน่อย
เงียบดิเงียบดิไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ฟังกูวิ่งมาตรงกลางพี่เบลมันไม่เอาพี่
โอเคโอเคมึงฟังกูไปเอาตรงกลางได้ปะสักคันของแม่งอะคันเฮียอะไรก็ได้อะ
ตกนะ
เอาผัดเขียวเอาผัดเขียว
มันรู้กูเก่งมันเอากูก่อน
เอาผัดเขียวได้ปะเอาผัดเขียวเอาผัดเขียวซ้าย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 ไม่ตรงไหนไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้บัสบัสทิ้งบัสบัสไม่เอาบัสบัสไม่เอาบัสบัสบัสเอาซ้ายบนเอาผัดเขียวเอาผัดเขียวเอาผัดเขียวเอาถูก
ตรงแน่ตรงแน่
เอานี่เอาดิเอาดิเอาดิเล่นลำบากว่ะ
ระวังนะมันรอด
เรียกหลังกูเรียกหลัง
ให้มันขยับให้มันขยับให้มันขยับเตรียมตัวนะ
เรื่องหลังบ้านดี
ชนให้มันออกขวาได้ปะ
เฮ้ยระวังระเบิดระวังระเบิด
มา ค่อยๆไม่ต้องนะไม่ต้องนะไม่ต้อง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 มาย่ามาย่า50มาย่า50มาย่า50
ลง
มาลงมา ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ยิงหน่อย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 
ยิงได้นะ
มา
ยิงมา
รอ
สวยถ้าจะรอด
เตรียมตัวนะเตรียมตัวนะเตรียมตัวนะเตรียมตัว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 ไป เข้าเลย ไปเลยเข้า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 เลย เอาเลยพี่คิมตีเลยพี่คิมอย่ากลัวอย่ากลัวสวยดึงศพแต่ประเด็นดึงศพด้วยดึงศพด้วย ดึงศพด้วยนะดึงศพด้วยนะดึงศพด้วยนะ ดึงศพด้วยนะดึงศพด้วยนะดึงศพด้วยนะแต่ประเด็นดึงศพด้วย
ไปหน่อยไปหน่อย
ดึงศพด้วย
ไอ้กูไปเล่นกูไปลงหลัง
โอ้ยเหี้ย สวยดึงศพด้วยนะ
ถึงหลังบ้านตายกูถึงหลังบ้านแล้วตาย
ไปเพื่อนสวยดึงศพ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 แต่ประเทศดึงศพแต่ประเทศดึงศพแต่ประเทศดึงศพ โอ้ยคุยเอ้ยตีแม่งอย่าง100 เมตรไอ้เหี้ยเสียงไอ้แหกปากอย่างเดียวก็พออยู่แล้ว
ดึงไปดึงไป
อู้ รีบไปหน่อยเหี้ยเอ้ยไม่เป็นไรเพื่อนอยู่นี่ Hello my friend เสียเวลา 100% ไอ้เหี้ยเนี่ย
ขัดกูขัดกูขัด
เสียเวลา100%
กูขัดกู
เสียเวลา 100% เสียเวลา 100% สวย สวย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  You can do it bro
วอกู20วอมึงเท่าไหร่ไอ้เหี้ยจูดี้วอกู20วอมึงเท่าไหร่
ไอ้เหี้ย
20วอมึงเท่าไหร่เปรียบเทียบกันดิฮะมึงดูดิ
เปรียบเทียบความเก่งดีกว่าไอ้ควายเหี้ยมึงไหวเปล่ามึงไหวเปล่าไหวเปล่าไอ้สัตว์ไหวเปล่าไอ้สัตว์อย่างเงี้ยดิไหวอะไหวเปล่าที่ใบควายอะไรควายเหี้ยลำพังยังเล่นโง่เลยไอ้ควาย โง่จัดไอ้สัตว์ไหวเปล่ามึงไหวเปล่า
ยิงอยู่กูยิง
เฮ้ยชุบแม่งดิบ้าไอ้เหี้ยสามตัวนะ
แบบเนียนไปเอาเนียนไปเอา
ฝากด้วยฝากด้วย
ขอคนนึงเนียนไปเอา
เฮ้ยมึงเอามานี่มึงเอามานี่มึงเอามานี่
ซ้ายมันทะลุซ้าย
มันจะถึงศพนะ
สวยสวยเพื่อนสวยเพื่อนสวย
ปืนขวาปืนขวาปืนขวา
อย่ามันทะลุนะ ดึงศพดึงศพดึงศพ
ไปลบไปลบไปลบ
ค่อยค่อย
เดี๋ยวพี่เอาให้เดี๋ยวพี่เอาให้ครับเออสวยสวยสวย
หมดแล้วปืนมาตายหมดแล้วใจเย็น
ครับสวยสวยครับ
เอาเพื่อนหน่อยตรงกลางเพื่อนตาย
ชิวแล้ว
รู้แล้ว
ชิวแล้วพี่หลังบ้านมันแตกหมดแล้ว
ตาย
มึงไม่ต้องแอคมึงไม่ได้ไอ้เหี้ยโตมึงไม่ต้องแอคมึงไม่ต้องแอคมึงแพ้อยู่แล้วโตมึงไม่ต้องแอคโตไม่ต้องแอคโตโตไม่ต้องแอคโต โตตัวกากเลยควายโตไม่ต้องแอคโตไอ้สัตว์มึงไม่ต้องแอคไอ้ควายตัวกากเลยมึงไอ้เหี้ยโตไอ้โง่ไอ้ควายไอ้เหี้ยกระจอกไอ้เหี้ยแก๊งมึงอยู่ไหนวะไอ้ควายแก๊งมึงแพ้กูแล้วไอ้โง่สูตรขาวควายอะไรมั่นใจควายอะไรไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยฟอร์มใส่สูตรขาวไอ้เหี้ยเลื้อนๆเนี่ยมึงไม่ต้องใส่หรอกสูตรไอ้ควายไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย homeless ไอ้ควายเหี้ยไรบ้านเหี้ยไรสีไรแก๊งไอ้ควายใส่ดำควายอะไรสีขาวไอ้เหี้ยขาวก็ไม่ได้ดำก็ไม่ได้ไอ้เหี้ยอย่างมึงอะขยะควายถอดเสื้อถอดตูดเถอะเด็กเหี้ยสัตว์ปากดีสัตว์วางตัวรุ่นใหญ่คุยเล่นอย่างโง่เลยเหี้ยเล่นอย่างกากไอ้สัตว์ขยะไอ้เด็กเหี้ย ทำอะไรพวกกูได้วะไอ้ควายดู โค้ดมึงยังไม่ชนะเลย
ว่าไงว่าไง
อะไรครับ
ว่าใครเรียกกูตาย
อะไรอ่ะ
เป็นงานป้ายพี่ตั้ม
โดน50,000ครับ
ครับผม เหมือนชิงสีมาให้กูโดให้กูด่าเล่นน่ะขยะไอ้เหี้ย
เรียบร้อยครับ
โอเคครับ
เป็นวันนี้มีอะไรจะขอโทษเขาปะ
ไปไหนสัตว์มันก็แค่ชั้นรองกูอะชั้นจีเอ้ย
ตั้มให้เต็มหมดพี่ตั้มเอาไง
ขอโทษเขาไหม
ฮะ
ขอโทษเดี๋ยวขอโทษเขา
แต่ถ้าจะเล่นวันนี้ต่อเล่นไม่ได้นะที่นู่นผมมี story ต่อนะพี่
จริงนะ
เออไม่เล่นวันนี้หรอก
อะไรนะขอมาดิ
วันนี้ไม่เล่นไม่ได้อยู่แล้ว
เมื่อกี้พวกมึงว่าไงกันนะขอโทษ
เนี่ยถ้าเต็มคนมาช่วยเนี่ยหนึ่งคนเนี่ยพี่ตั้ม
อย่าเพิ่งไปเล่นอะไรกันนะ
โอเคโอเคพี่เต็มบอกอย่าเพิ่งเล่น
ยังไม่เล่น เราไปนี่ไหมอีก7 วันเราแข่งอ่ะเราแข่งคู่แรกเลยนะ
อย่าเพิ่งไปเล่นอะไรกันอย่าเพิ่งไปเล่นอะไรกันให้คนอื่นโฟกัสแข่งเลย
เออเพราะมันว่าเหลืออาทิตย์เดียวอ่ะกูว่าเราไปแข่งกันดีกว่าแบบไปมันอาทิตย์เดียวเอง
ไม่มีใครมากับเราหรอกเนาะตอนนี้
มีใครยิงสีขาวอีกปะ
ใครจะแหลมมา
เชื่อป่ะว่า story แต่ story กูแบบกูไม่อยากให้จบเลยนะอยากให้แบบว่าเล่นแบบเรื่อยๆอ่ะ
มีคนร้องปะถ้าเอาใครเอาคนอื่นมามีใครร้องมานี่มีนี่
ฝั่งมันพี่โหแกยังไม่อยู่เลย
ครัวนายเก้
ตั้มเดิมพันเท่าไหร่อยากรู้อ่ะไอ้เวลาชิงสีอ่ะ
น้อยไม่มีกูท้ามันเดิมพันอีกมันยังไม่เอาเลย
ไอ้เหี้ยมาชิงสีนะเว้ย
เออก็มัน